โอเคว่างอีกข้าวได้ สัญญาณเครือข่ายไม่ดีเหรอ ทำไมเธอยังทน อืม อืม เป็นพวกวีที่นานมาก อืมอืม โอ้ชุบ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 โอ้ยสโลว์เหลือเกิน ไม่น่าไหวสโลว์ขนาดนี้กูตายได้ปะเนี่ย อ่ะว่าแล้ว เฮ้ยพลาดปนตัวเด็ก มาเดี๋ยวเจอไหม เพื่อนขี้ไปได้แค่นั้นเออได้งี้ได้ไป โอเคหนึ่งที่ จวก โอ้ยอันตีแป๊บเดียวเอง ห้ามขยับมาแล้วก่อนอันตี ไม่รู้เหมือนกันเอฟยับตีกัน หนึ่งหนึ่งไว้อันนี้ไอ้ยา มันเอาปลอมเราปน โจ๊กเกอร์อันรู้ไม่ได้ก็ต้อยดิ ฟื้นบวกไปกับแพ้ กลัวไม่ได้ฟื้นบวกแต่กลัวเนี่ยอย่าไม่เห็น ถอยถอยถอยขี่ล่า มันร้องตัวบอกเลยมันแอบกันฟังเนาะ มันได้ตัวนึงรออีกตัวนึงไอ้ยาแอบ เคลียร์เลยเคลียร์เคลียร์ ต้องเล่นแบบเดียวเขา ใจเย็นเพื่อนรอเกิดก่อนสู้ได้สู้ได้สู้ได้ทีมเราสู้ได้รอเกิดก่อน ช่วยกลางช่วยกลาง ทำไมฉันทน วิ่งช่วยตุกเล่นเลยเพื่อนวิ่งช่วยตุกเล่น รอเกิดทีเดียวเลย เราหนาเขาไม่ได้ที่ บัฟฟ้าเดี๋ยวใครมาเอาขัดเดี๋ยวดิ ตายหมด หนึ่งต่อที่แปด ดีจริงๆ ฟื้นบอลเกิน รีบบวกเกิน โอ้ยเพื่อน เอาบวกแล้วตัว ตายแล้ว เอาแล้วใครไปช่วยตั้มนะปะนั้น เอา นี่แหละ อืมสโลว์นะแค่ได้ได้แค่นั้นโจ๊กเกอร์จะไม่ยิงกระทุนนะแต่ต้านให้ตัวเดียว ลางเอาบนคลิปมาแล้ว อมตะดีจริงถอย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  อย่าบวก โอ้ยคีร่าอย่างบวกไปเลยมั้ย เราไม่ค่อยแรงที่จุดเดียวไม่จอดตีฟังเนาะ ต้อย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  รีบวกเกินแต่ละคน เออ ก็คลิปสักตัว ปอมบนมาแล้วปอมบนมาแล้ว คีร่าอะไรมินิแมปด้วย ต้อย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 คีร่าอะไรปอมบนด้วยดี ร้อยแหละเจอทีมไม่ดูปอมบวกไม่เลยเลย เล่ตะสิบห้าโอ้ย แต่เด้ สู้นะรองอ่ะเออได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ไปบวกเลยแล้วโอ้ย บอกอย่าบวกมันบวกกันร้อยแน่เลยทีมกู อืมสตาร์ทอะไรแค่นั้นเนี่ยอย่าบอกไปบวกแล้ว กูช่วยไม่ได้ไม่ได้ แหล่กว้างแต่แต่ได้สามพันต่อห้าพัน แทงก็ไม่มี เพื่อนแล้วล่ะโอ้ยแล้วล่ะแล้วล่ะแล้วล่ะ บอกอย่าบวกอยู่ในไหนป้อมก่อน อืมช่วยอยู่เพื่อนเด้อช่วยอยู่ช่วยอยู่ อ๋อก็ตาปิดมือลัน ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ แต่มันมาแล้วนะ คิวเล่นมานะ คิวเล่นมานะเดี๋ยวขอช่วยข้างๆเดี๋ยวคิวเล่นลวงมั้ง อันโจ๊กเกอร์เอาได้นั้นเฮ้ยโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์คลิปมาคลิปมา เออเล่มั้งไม่ใช่ไม่เล่ You will still believe นี่เราเปิดไมค์แรงได้เปิดแล้วเนี่ย แต่พอเปิดไปกันแอปนี้มันไม่รองรับเนี่ย เพื่อนจะไม่ได้ยิน เครียด อืม คือเรายอมตายให้มันอยากตายกันมาแล้วเนี่ยทีม คือรู้ว่าอยากช่วยแต่ต้อยแต่มันไม่มีใครกันปลอม ต้อยเลย บวกกันเก่งเกินทีมกู ไม่มีใครยอมต้อยกันเลย ทางด้านที่ตางางกันเลยนะ รีบเลี้ยวอ่ะ เอาตะกี้ลาโดนตับแต่อ๋อโดนตับคลิปเรียบร้อยทุน กีฬาแตก เฮ้ยแล้วก็นุกแน่นเลยกีฬากู เอาไปบวกแล้วตาเฟื่อเล่น เอามึงเอาไปบวกเลยไปขีดเล่นได้เลย ยังไงมึงก็ไม่ได้ยินอยู่เลยฮะเห็นไหมเอ้ย เออ เอาเอาตามสบาย ใครกันล่ะกูเลย เหนื่อย เดี๋ยวมาดูเหลือจะคลิปได้แต่นิดเดียวเองไม่ร้อย ต้อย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 เกลี่ยคลิปอย่างเดียวป่ะ เกลี่ยคลิปจะต้อยเลย เอาตังนี่ แต่เดี๋ยวล้างกัน อยู่ในปอไม่ต้องไปบวกมึงกันคีร่ามึงรู้ไม่ได้อยู่แล้ว เต็ม อืมเขียนคลิปไป อ้ายอ้ายอ้ายทีมไม่โดนอันตีจัดหน้า ต้อยเลยเพื่อนต้อยเลย ต้อยต้อย โจ๊กเกอร์อย่ายิกไปอย่ายิกไป ไม่ออกบ้านกลัวโควิดเลย เพื่อนแจกที่ทำปลื้อล่าไม่ได้กลัวโควิด โอ้ ไม่เออไม่ไม่พิมพ์แรงอะยอมแพ้กันไปเพื่อนโอ้ ก็ยอมแพ้กันแล้วเนาะ โอ้จะตายแล้วต้อยดีต้อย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  กูช่วยได้ สวย เขี่ยคีบก่อนเขี่ยคีบก่อนอย่าบาคิวอย่าบาคิว คีบสำคัญคีบสำคัญ คีบมาเลยแล้วคีบมาเลยแล้ว กูอยากเขี่ยคีบ แล้วแล้วกูเดินมาติดแน่น เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเพื่อนต้อยก่อนต้อยก่อนเราต้องกันป้อมมันแต่เราตายสองคนไม่มีใครกันป้อมแพ้แพ้ ก่อนนี้แพ้ต้องเล่นให้เต็มที่ก่อนเพื่อน ตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้นเกมแต่ไม่ยอมต้อยกันไปเจกันหยุดเพื่อนเขาเกิด แปดต่อสามสิบเอ็ดคิดดู สามสิบหนึ่งสิบสกอร์ ไม่รู้แรงหรืออะไรกับทีม ใครเข้าใจความรู้สึกนี้มั้งอ่ะ อืมแล้วคืนเจอทีมดีใช่ไหมแต่ว่าเล่นตอนตีสาม ดีกดๆอ่ะเล่นตอนกลางดึกนี่ดีแกเต็มเลยนี่เลยรองจิน ฟังเขาเต็มหมดแล้วเพื่อนใจเย็นเอาไม่เต็มทีไม่เต็มทีเลยรองคน สามคนสามคน แต่เขาก็เร่งอยู่ทีนี้เลือกกล้องแค่นั้น ยอมจานตีไปเลยไม่กี่เอง ต้อยเพื่อนต้อย โอเคแกได้รับแดงแล้ว ต้อยคีร่าคีร่าต้อย ต้อยต้อยต้อย อือหืองันตีนั่นจริงๆต้อยต้อยเพื่อนต้องการปลอมนะ อีเป้ก็แพ้แบบดีๆเพื่อน ไม่อย่าไปเจกันเลยสกอร์หนูยับเละเทะ ก็ท้าต่อไปเจอทีมที่ดีไม่แจกเป็นทริปยี่สิบแบบนี้ ถ้าทุกคนไม่เชื่อเขาแจกกันจริงตัวเดียวดูสกอร์ ย้อนกลับไปดูว่าได้แจกกันหรือ ตีป้อมเลยเพื่อน ไม่ต้องทรมานเยอะๆเออตีป้อมไปเลย ยังไงคลิปตีก็ตีกันเลยเออ เอา โอ้เข้ามาในบอลปูเรียม เอาใจไม่ตีละคลิปตีตีเดียวก็แตกกันนี่ เออ แต่อยู่ๆเข้ามาตายเจ้ยบน โอเค เอาเลยเอาเลยเอาเลยไหนไหนกันไหนล่ะ โอ้ยเคลียร์เลยดูสักโอ ผมพยายามช่วยเต็มที่แล้วนะ ดูสักโอไป สุดยอดไหม คือช่วยเต็มที่แล้วอ่ะหนึ่งสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดศูนย์เจ็ด มาจ้าก็ช่วยเต็มที่แล้วแต่ว่ากับผม ข้าวมาจ้ะ เบื่อเลยพี่ทุกตัวเล่น ข้าวจ่าเกินฮีโร่ เออ แต่ถ้าจีเอ็มไม่สร้างตัวที่โกงโกงมามาแกล้งก็แค่ได้ เสียสมดุลหมดเลยเกมนี้ ไม่รู้เป็นเกมเฮียได้แหละ เสียสมดุลเกินในเปิดเล่นตัวไหนได้บ้างอะ carry fighter carry สองตัวแต่โอ้กูแต่งแล้วอะไรกันนั้น อ๋อไม่มีเมทที่อะ ได้ครับได้ หยัดไหมไม่เล่นนาตายานั่นแหละเอาเล่นไม่ได้เอา ตัวไหนดีตัวไหนดี มา ขอตามระยะสำหรับคนที่ อยากลองนะ คือเคยเล่นกับเพื่อนแต่ว่าเอ็นเพื่อนมารอกันนี่เดี๋ยวออกกันเลย ไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวพอไปออกกันในเกม คือเพื่อนมารอกันนั่นนั่น อ่าของโรมันจินอะไรกันเออ อยู่ๆตามมันรวยเพื่อนเลยขนาดไม่ได้คิวเลยที่ เออโอเคนั่นนี่มัน ทุกวันนี้ว่าตอนถ้าเล่นแรงได้ก็ก็แนะนำทุกคนนะเล่นตอนกลางคืนจริงๆนะแบบว่ากลางคืนแบบว่าเกือบเช้าเลยเล่นมันเล่นแบบนั้นเนี่ย แนะนำเลยอย่าเล่นตอนกลางคืนแบบตีสิบเอ็ดตีสิบสองผ่านนั้นนะ เด็กยังไม่รับกันป่านนั้นนะ ผมลองเลย โอ้ต้องคอยบังคับต้องคอยแรงนู้นกัน แต่ทุกคนก็ฟังเชื่อฟังกันแหละ บางที่มันนะที่เล่นกันไป ครับครับครับยกไปนั่นเลย พอผมบอกไปการล้างไปการล้างต้อยอย่าเพิ่งบวกตอนนี้ตางเขานำ บางทีมฟังฟังดีแล้วนะมีมารยาทด้วย บางทีมก็มึงมีสิทธิ์ได้มาสั่งวะ เออแต่ไหนผมบอกเธอมันก็แจกเรื่อยแจกเรื่อย แจกเรื่อยพอสักพักต่างไทยผมไม่ตายเลยที่ผมได้คิวละ มันเล่งมาได้ไงฟาร์มกากมึงไปเล่นตะกอกูไปเป็นปลือ ตะกอต้องมาลดเมื่อนในกระปุกมึงงั้น เล่นดีๆไม่ได้ ไม่โดนค่ะอันนี้นะจากสมมตินี้นะ โอเค พอชานี้เสื้อค่ายทุ่มเลยนะ เดี๋ยววันตีมาเรียแต่เดี๋ยวตาเจ๊ก ครับครับสวัสดีครับ มาเลยเดี๋ยวเทือนมา อืม โดนแจแข้งมังตาบทวน มาดิ มาดิ อุ้ย อุ้ย ไม่ตายครับเสียใจด้วย ฝึกสเต็ปนี่มาดี สวยนะโคตร สวย ตายแล้วตัวนั้น มาหน้าฟังเปื่อนกับกูต้องก็แต่กูมารยาทดีนี่ ไม่ปลื้มมันเม้นมันเม้นมันเม้นกูมันเม้นกูที่อยู่ในป่า สวยได้คิวกูแต่มาช่วยกูก่อนมาช่วยกูก่อนเพื่อนๆพี่พ่อแม่พี่น้องที่ หนึ่งวันนี้ที่รุ่น สัญญาณไม่ดีเหรอ ก็บัฟฟ้าอะไรมานี่ก็อีกให้มา ก็น่าจะเป็นเพื่อนนะ ในในนะก็กระฟาร์มได้ถึงนั้นแหละขนาดนั้นแหละ ก็แต่บัฟฟ้าตัวนี้ อันตีไปเลยไม่ต้องเครียด ก็ก็ก็นาคตก็ ไอ้ยา ขอหน่อยไม่ได้โถ ไอ้ยาก็อิดไม่ได้ ขอหน่อยไม่ได้ เราเองก็อยากได้นะเผื่อนนี่จะเป็นเม็ดก็เถอะก็รักตัวนี่โถ ใจร้าย ใจร้ายเหลือเกิน ชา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  รวมเลยเพื่อนเตรียมบวกคือไม่รู้นะครับตอนนี้ว่า มันจะสตรีมได้นานยิ่งเขียนไหม เน็ตมันอาจจะรุดไปเลยก็ได้สตรีมอาจจะรุดเลย ตอนนี้จ้องคิวแล้ว รบกวน รีบเอ็นทีครับ เดี๋ยวบอกก่อน อ๋อครับ สงสัยจะตนทีมฟังดูไม่ไหวละเหมือนกูอะไรตาติดต่อเหล็กเลี้ยว ตาทีมไม่ดีก็ต้องวัดเรียบแบบนั้นเนี่ย โดนแช่นะ ระวังโดนเจนะบอกแล้วตาย สวย เตือนเลยระวังโดนเจ ตายไปดิ เฮ้ยใช่ไหมทีมทีมนาคตนาคตกำลังไปช่วยนาคตใจเย็น ลิงตายยังเอาตายแล้ว โอเคมอทอดแกเคนาย ระวังทุกเจนะเว้ยเข้ามาดิ มอทอดเอาคลิปตัวนี้ก่อนดิ มันตีกูมีอยู่เลยมันมัน มึงสะเทียนอะไรตลอดเวลาไม่ได้เหรอเนี่ย เอาเลย ดันเลยดันเลยเก็บจบเลยเห็นดูวันเดอร์ว่างนู้นเดี๋ยวหัวร้อนมันกูตาทีแล้ว นี่เป็นการช่วยวันนี้ทางนึง ผมเข้าใจ ผมเข้าใจ เก็บปอมมันแตกเลยปอมกลางปอมกลางปอมกลางเอาให้หมดเอาให้หมด รีบจบในกันหน้าเดียวเออเพื่อนที่จบปอมเลยเออได้ได้ได้ เพื่อนรอด้วยเราอยู่ในฉากด้วย โอเคอยู่ในฉากแล้วขอบใจ ขอบใจเพื่อน คนนี้เคยนี่ไม่เคยได้ยินเลยไม่เคยเห็นนะ คือไม่เคยมาเลยจองเรามันเคยวะ ดาเท็กซ์แฟมิลี่อ่านทุกมาไม่รู้นะครับขอโทษด้วย ขอบคุณนะครับที่มาดูแต่ไม่รู้ออกยังออกเลยแหละ อย่างเราก็แวะเข้ามาดูอีกนึงอะ แว่น เออเล่นนุกว่ะ